สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวเชิงลึกของ Astra 600 ปี 2025 ปืนพกที่ได้รับความสนใจอย่างมากด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เริ่มจากภายนอก Astra 600 มาพร้อมตัวเรือนที่แข็งแรงทนทานทำจากเหล็กคุณภาพสูง พร้อมเคลือบด้านลดแสงสะท้อนและให้ลุคมืออาชีพเหมาะทั้งการยิงที่สนามและการป้องกันตัว ระบบการยึดจับออกแบบมาอย่างประณีต มีความโค้งรับมือได้พอดีพร้อมพื้นผิวที่หยาบช่วยให้จับแน่นแม้ในสภาพเปียกหรือความกดดันสูง ตัวสไลด์มีร่องหน้าและหลังช่วยให้การบรรจุกระสุนและการจัดการทำได้ง่าย การกระจายน้ำหนักของปืนสมดุลทำให้ควบคุมแรงถีบได้ดี และซอไซส์แบบต่ำช่วยให้เล็งเป้าได้รวดเร็วพร้อมตัวเลือกซอไซส์สำหรับยิงในที่มืดสำหรับประสิทธิภาพ Astra 600 ใช้กระสุนที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้สูง ยิงแม่นยำต่อเนื่องระบบไกปืนปรับปรุงให้การกดไกที่ชัดเจนและมีการรีเซ็ตสั้นทำให้ยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วโดยยังคงความแม่นยำ แรงถีบควบคุมได้ดีด้วยสปริงและการกระจายน้ำหนักที่เหมาะสมทำให้ยิงได้นานโดยไม่เหนื่อยแมกกาซีนทำงานราบรื่นบรรจุกระสุนได้ง่าย และสามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้เร็ว จุดเด่นของ Astra 600 คือความสามารถในการปรับแต่งปืนมาพร้อมรางสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นไฟส่องหรือเลเซอร์ และระบบปรับขนาดด้ามจับให้เหมาะมือแต่ละคน นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบป้องกันการตกหล่นและความปลอดภัยภายในที่ป้องกันการลั่นโดยไม่ทำให้การใช้งานช้าลง สำหรับผู้ที่ชอบปรับแต่ง Astra 600 รองรับอุปกรณ์เสริมภายนอกหลายอย่าง เช่นไซเลนเซอร์ซอไซส์แบบปรับปรุงและแมกกาซีนยาวทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นทั้งการยิงเล่นและการใช้งานมืออาชีพ จุดขายสำคัญของ Astra 600 คือการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมสมัยใหม่และความเชื่อถือได้แบบดั้งเดิม ให้ประสบการณ์การยิงที่เหนือชั้นในราคาที่แข่งขันได้ ราคาเปิดตัวของ Astra 600 ปี 2025 อยู่ในช่วงกลางให้ความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหาปืนที่เชื่อถือได้และมีประสิทธิภาพ โดยสรุป Astra 600 ปี 2025 โดดเด่นในทุกด้าน ดีไซน์ภายนอกสวยงามและถนัดมือ ประสิทธิภาพแม่นยำและควบคุมง่าย ฟีเจอร์พิเศษเพิ่มความปลอดภัยและความยืดหยุ่น และราคาที่เข้าถึงได้ไม่ว่าคุณจะใช้ยิงกีฬาป้องกันตัวหรือใช้งานทางยุทธวิธีปืนรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ มอบความแม่นยำความน่าเชื่อถือและการใช้งานง่ายสำหรับใครที่กำลังมองหาปืนพกทันสมัยที่ผสมผสานนวัตกรรมและดีไซน์คลาสสิก Astra 600 เป็นรุ่นที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ถ้าต้องการฉันสามารถสร้างหัวข้อวิดีโอและคำอธิบายภาษาไทย ให้คุณต่อได้ด้วย